พนมมือ
ใน
นะโมตัสสะ
มุสะ
ภะคะวะโต
อาโต
อะระหะโต
มหาโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต
โต
อะระหะโต
หะโต
สัมมา
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็นอ่ะ
สัมพุทธัสสะ
ทีละคนทีละคนเด้อ อ้าว อ่ะพิมพ์เลย
ได้ลงไปหน่อยอันนั้นแค่นั้นนะลูกนั่งเลยนั่งเลย
พิมพ์เลย ลุก โอ้ยเก่งเว้ยเก่ง <laughs> สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ลุงยาก็พาหลานๆมาไหว้พระขอพร ที่วัดพระธาตุวายโยนะครับ สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปขอโชคขอลาภและปล่อยปลากันนะครับ ไปกันครับ ทีม ขอหวยอ่ะ
ขอหวยให้ลุงยาก่อน
ขอหวยให้ลุงยาก่อนขอหวยยกมือไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อปลดหนี้ก่อนนู่นยกมือไหว้หลวงพ่อปลดหนี้
พระก่อนไหว้พระหนูขอ
เอาไหว้พระก่อน
หวยสองตัว
หนูขอหวยสองตัว
ขอเรียก ขอให้ยายด้วยอ่ะมา
ขอหวยให้ลุงยาด้วย
เลือกอะไรจะล้วงไหไหน
เอาหวยหายไหน
จะเอาหวยไหไหนอ่ะ เอาไหสีไหนเนี่ยล้วงไห
หนูจะล้วงไหไหน
ไหไหนไหนี้ไหนี้ไหนี้
เอาไหไหน
เลือกไห
เลือกเอา
ชอบไหไหน อันนี้อ่ะ
ไหนี้เอายก ไหนให้ลุงดูก่อนให้ลุงดูก่อน
อ่ะให้หันไปให้ลุงดู
อ้าวศูนย์
หนูลงไงได้ปะ
ศูนย์ ศูนย์เอาอีกลูกเอาอีกลูก
อ่ะ เอาไปเก็บแล้วก็ล้วงอีกลูกนึง
หนูเลขอะไร อ้าวเลข8ออกเป้าหวยออกเป้า อีกเลขเป้าเอาอีกเลขหนึ่งเอาอีกเลขหนึ่ง เอาเลขเดียวเอาเลขเดียว <laughs> เอาเลขไหน เอาเลข9 089
เลยได้อะไร
เลยได้อะไร
61 61
61
61ออกยังวะ ใช่ไหมไม่ใช่ยัง
<laughs> ไปเดี๋ยวไปปล่อยปลากันนะไปปล่อยปลากัน
เออเดี๋ยวพามาดูไปปล่อยปลาก่อน
จิม ตังไปให้น้องนู่นใส่ตู้ใส่ตู้ให้พี่ใส่ตู้ใส่ตู้
ให้พี่ใส่ตู้ ใส่ตู้ให้พี่ไป
ไป
เดินไป
พี่ร้องเพลง
ใส่ตู้อ่ะ
นู่นใส่ตู้
ผู้หญิงอย่างฉัน เนื้อผู้ชา
<laughs>
ยได้ทั้ง คน และความเชื่อใจ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คนละคำ ฝากชีวิตกับเธอไม่ว่า
ไม่รู้รู้
เดี๋ยวโทรไปหายายบอก
อันนี้ปล่อยปลานะครับ
เอาเป็นชุดไหมคะชุด99นะคะ ได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไม่จะเอาแบบไหนไม่จะเป็นวันอาทิตย์ของ
ในวันอะไร อะไรแล้วดูอันไหนดูเลยดูเลยดูเลย
เอาอะไรดีคะ นี่คะวันอาทิตย์วันเสาร์วันศุกร์ เอาวันอะไรดีจ๊ะ
แม่ค้าขอถ่ายหน่อยนะครับ
จ้าได้ค่ะ
<laughs>
เอานายคะขนม
อะไรครับ
ยายเดี๋ยวยายเพิ่มปลาไหลอีกหนึ่งตัวนะคะ
อ่า
จ้ะเอาอันนี้ชุด99 99เหมือนกันค่ะ
จะไปไหน
เดี๋ยวยายเพิ่มปลาไหลอีกหนึ่งตัวนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงศึกษาก่อนเดี๋ยวกระโดด เดี๋ยววันอาทิตย์
พิมพ์ล่ะพิมพ์เปล่า พิมพ์เลือกเลย
พี่มาชุดไหนอ่ะพี่มาสี
พิมพ์เลือกเลย
ชี้เลยลูก
เอาชุดไหน หยิบเลยหยิบเลย
ฮะอันนี้เหรอเหมือนกันไหมเนี่ย
จ้าเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ กันนะคะ
อุ้ยมันกระโดด
เดี๋ยวยาย ให้กระถาปล่อยปลากันนะคะ เดี๋ยวกันนะคะใส่ปลาไหลอีกหนึ่งตัวค่ะ ปลาไหลก็ใหญ่ใหญ่
ขอบคุณนะคะ
อ่ะไป
ถือไหวเปล่า ปล่อยปลาเลย
โอ้ยไหน หนูถือแหวนด้วยไหนให้ลุงดูไหนให้ลุงดูหน่อย ปลาอะไรวันพุธ ไปปล่อยตรงนู้น
ตรงสีเขียวเหรอ เดินดูขานะพิมพ์ เดินดูอย่าเตะอะไรล้มนะ
พี่หนูมังนี่ลูกมัง
ตามพี่เนยไปตามพี่เนย
ไปตามพี่เนยไปนู่นพี่เนยที่ไปนู่นแล้วไหนก็ได้ นู่นก็ได้ นู่นน่ะบนสะพานนู่นก็ได้ นู่นสะพานนู่น อ๋อ บนสะพานนะ
วางก่อน ท่องคาถา
ของคาถาด้วยพิมพ์ว่าตามพี่เนยว่าตามพี่เนย พิมพ์ว่าตามพี่เนยไหนไหน
ทำพนมมือ
ไหนเนยเนยเนย
นะโมตัสสะ
มุสะ
ภะคะวะโต
อะโต
อะระหะโต
อะหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
สะ
ภะคะวะโต
อะโต
อะระหะโต
อะหะโต
สัมมา
ไม่เห็นไม่เห็น
สัมพุทธัสสะ
ขอ
โห
ขอ
ตะวัง
ขอวา
สารมา
สามา
ตะละมา
สายามา
นารูโก
ยามูโป
มะตัง
มัตตา
อะมิตตา
ยะมิตา
ปุนะ
ปุนะ
อัคคเหสุง
อะเหสู
ทุกโข
ขอ
หิ
หิ
รุทโธ
ผู้คอ
หิ
หิ
ปุมา
ปุมา
สมะคะโม
สะมะหะโม
อัสสะ
อัสสะ
สนัง
อาหะสนา
โภชนะโภชปุตานัง
ถ่ายเลยไอ้เนยก็ถ่ายได้ไม่เป็นไรหลานเราได้
ทีละคนทีละคนเด้อ อ้าว มาแล้ว หมดแล้ว เนยหมดแล้ว
อ่ะพิมพ์เปิดฝาวางอ่ะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มั่งพิมพ์มั่ง
ไปเท
พิมพ์เลย
ได้ลงไปหน่อยอ่ะนั่นแค่นั้นนะลูกนั่งเลยนั่งเลย
พิมพ์เลย ลุก โอ้ยเก่งเว้ยเก่ง ไปแล้วไปแล้วปลาไหลไปแล้ว
ปิดฝาพิมพ์ปิดฝาลูก นี่ไงปลาไหล ทำไมมันไม่ไปอ่ะ มันคลื่นมันเยอะ ถ่ายรูปเปล่า วิวกระโดด ถ่ายวิวเอา
หนูมาขอ หนูสาธุลุงล้วงหนูล้วง ล้วงทีละเลขล้วงทีละเลข
ทีละตัวนะ
ทีละเลข อันนี้ทางนี้ทางนี้กล้องทางนี้ เลขอะไร เดี๋ยวหมุน เลข2ขออีกเลขหนึ่งขออีกเลขหนึ่ง เลข9 29พอ สาธุ สาธุ เนยเลขอะไร
3
เลข3เลข3เนี่ยอีกเลขหนึ่ง เนยได้37
เย้
สาธุสาธุ ไปขอให้ออกตรงๆนะครับสาธุสาธุ
ปล่อยปลา